ต้นฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่งขี้นก เขาเรียกว่าฝรั่งขี้นก ฝรั่งขี้นก อันนี้ อันนี้ต้นวามั้งนี่ ต้นวา ต้นวา โคราชเขาเรียกว่าต้นวา ภาษาโคราชเลย สมัยตะกี้มันจะมีต้นวาอยู่สองสามต้นแบบนี้ บรรยากาศ ทุ่งนา ทุ่งนาที่ไม่มีนา เอ้ย ไม่มีข้าว สมัยตะกี้ป่าไร่หลายเลย อืม โอ้ย สูดอากาศบริสุทธิ์ อยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพไม่ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ กลับบ้านมาสูดอากาศบริสุทธิ์ กินสะเดาไหม เดี๋ยวปีนสะเดาใช่ไหม โอ้ย อ้วนแล้วขึ้นไม่ได้ อึ๊บ โอ้ย โอ้ย เจ็บง่ามขา โอ้ย ตายตายตาย อ้วน อ้วนแล้วขึ้นต้นไม้ไม่ได้ ทำไมไม่เล็กหน่อย ปีนได้หมดเลยนี่ โอ้ ขึ้นต้นไม้ไม่ได้ อ้วน กินสะเดาไหม สะเดา ยอดสะเดาอ่อนนี่ สะเดาหวานด้วยนี่ ชิมดู สะเดาหวาน อืม ขม ใครว่าสะเดาหวาน หวานได้สะเดาขม ก่อนอ่อน เขาเคยกินได้ปะ ขมติดคอเลย จะพาไปดูมะม่วงนะครับ อันนี้ มะกอกเนี่ยแม่นไหมแม่นมะกอกมา คือต้นมะกอกแหละ ก็เป็นลูกๆกลมๆ เอ้า มีแม่นดอกต้นอ้ายด้วยนี่ ต้นอ้ายน้อยเนาะ จักต้นอ้ายด้วย เป็นหน่วย หน่วยกว่าต้นมะกอก อึบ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  เดินเล่นตอนเช้าๆนะครับ เดินเล่นตอนเช้าๆ เอากาแฟไปให้ลงน้ำแล้วเนี่ยวันนี้ เอาวะ เอาไหม ผักกระเฉดแก่ โอ้นี่เด็ต้นงิ้วนี่เด้นี่ ต้นงิ้ว เหลือน้อยแล้วเมื่อก่อนเมื่อก่อนเยอะมาก เอาเห็นหยอดมะยมมาเด้อเดี๋ยวมาเก็บเอาไปกินกับตำสม ยอดยอดมะยมมะยมอ่อน กินกับส้มตำเดี๋ยวมาเก็บนี่ จากสวนใครด้วย เดี๋ยวไปดูมะม่วง ดูมะม่วงที่ มะม่วง โอ้ยเก็บงามขาด้วย นี่ละ เหล่าไก่ เหล่าไก่ โอ้ยนี่กินได้ด้วยมันแก่แล้วนี่ เกษตร โอ้ไก่หลายเลยเนาะ ไก่เยอะ ไก่ใครเนา ไก่หลายแท่ง หลายสวย เดินเล่น ครับ มะม่วง หลายหลาย เอาไหนนี่นี่ ดกอ่ะ โอ้ย นี่เอาไหม
มีกับหยัง
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเก็บไอ้พริกปลาป่นไงพริกปลาป่นเดี๋ยว เก็บยอดก่อน
แต่ย่างมาเก็บก็ได้ดอกเธออยู่นี่เอง
บอกเดี๋ยวค่อยมาเก็บ ทำ ทำน้ำพริกปลาป่นกินข้าว ทอดไข่ เจียวไข่ด้วย เสียงให้เสียงให้ยิ้มเลยแหละ มะม่วง มะม่วงหลายหลาย ดอกไม้สวยสวย เราแค่อะไร ดูมะยม มะยม ดูมะยม ลูกใหญ่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวปีนเก็บ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ